พูดมามันก็ ไอ้ความสุขเนี่ยมันหาได้ทางโลกก็หาได้นะ มันถึงจะไม่จีรัง แต่มันก็ทางโลกมันก็ไม่อรหันต์อยู่แล้ว ไม่หลุดพ้นอยู่แล้วเนาะ หรือว่าทางธรรมก็เหมือนกัน ฤาษีชีพราหมณ์หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ มันก็มีความสุขไปวันๆเห็นไหม แต่มันก็ไม่หลุดพ้นเหมือนกันแหละนะ มันก็โอเคอ่ะ มันก็เจริญในทางโลกนะ เจริญเสร็จแล้วนะพอเบียดเบียน ไอ้คนถูกเบียดเบียนมันก็ตายไป มันก็มาเกิดเป็นลูกเป็นหลานของตัวเองอะไรแล้วก็มาเสวยทรัพย์ที่มันถูกเบียดเบียนไป มันไม่ยอมหรอกนะ เพราะนั้นมันก็เนี่ยหมุนเวียนเป็นวัฏจักรเป็นเนี่ยสังสารวัฏนี่แหละ แต่ถ้าอริยสัจสี่เนี่ยมันหลุด อย่างน้อยกี่หมูกี่หมาก็7 ชาติเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพุทธองค์กล่าวไว้ เพราะนั้นเห็นไหมนะ ไอ้พวกเพื่อนที่มาเกิดแล้วจำความได้เฉยก็มีเนาะ ว่าไอ้ตัวเนี้ยของอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะ ทำไมจำได้อะใช่ไหม แสดงว่ามันต้อง เวียนว่ายกันนะเรื่องจิตนั่นแหละเนาะ ประมาณนี้แหละครับนะเพราะนั้นอยากจะ พยายามแซะฟื้นพวก คุณธรรมอันประเสริฐ4 ประการที่เรียกว่าอริยสัจสี่นี่แหละ ที่พระองค์มาตรัสรู้เนี่ยนะเนาะสาธุครับ
ครับผมก็ อนุโมทนา เมื่อก่อนนั้นผมอ่านเรื่องภวยตานุปัสสนาสูตรยังไม่จบ แต่ว่าผมว่าเพื่อนที่รู้ปฏิจจสมุปบาทคงอ่าน สูตรนี้ได้ออกนะว่าท่านพูดในเชิงไหน ผมจะขออ่านต่อ จากครั้ง ที่แล้วนะครับก็คือ เป็นข้อ ที่ถามให้ยิ่งขึ้นไปว่า ในก่อนนั้นก็คืออ่านข้อ5ที่ว่าภิกษุทั้งหลายหากมีผู้ถามว่า ในปยานใหญ่นี่ก็ข้อความเหมือนกับข้อหนึ่ง ควรตอบเขาว่ามีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นหนึ่งหนึ่งว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมด ย่อมเกิดเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นี้เป็นข้อเป็นคู่ที่หนึ่ง จริงไหมวิญญาณปัจจโย เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย การพิจารณาหนึ่งๆว่าเพราะวิญญาณนั่นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี่เป็นคู่ที่สอง แสดงว่าธรรมะคู่นี้ท่านจะต้องตัดทั้งสายเกิดและสายดับ อะไรเกิดอะไรดับ ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะวิญญาณเป็นปั จจัยก็คือว่าทุกเกิดเพราะเหตุใด ทุกดับเพราะเหตุใดก็รู้เหตุเกิดของทุกข์และความดับไปแห่งทุกข์เพราะเหตุใด อันนี้ก็เรียกว่าธรรมะคู่นะ ก็จับประเด็นไหนก็ได้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเนี่ยต้องมีเหตุเป็นแดนเกิด พระศาสดาตรัสเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นพระมหาบุรุษตรัสสอนอย่างนี้ ที่พระอัสสชิกล่าวกับพระอุปติสสะว่า เยธัมมาเหตุปปวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัจโยนิโรโทยะ เอวังวาทีมหาสมโนธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสเหตุแห่งธรรมนั้นและ ความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นพระมหาบุรุษตรัสสอนอย่างนี้เขาเรียกว่าทวยตานุปัสสนา ก็พิจารณาเนืองๆธรรมะคู่เพื่อนๆเห็นปรากฏการณ์ของบ้านเมืองเนี่ย ถ้าเราไล่หลักของพระพุทธเจ้าอันนี้ไปจับได้มันเกิดเพราะเหตุใดรู้เหตุ สิ่งใดเกิดเพราะเหตุสิ่งนั้นไม่ใช่อัตตาแน่และก็ดับไปก็เพราะเหตุดับไปเพราะเหตุใดก็รู้เหตุนั้นมันจึงว่างจากอัตตาตัวตน ไม่ใช่อัตตานะคำสอนที่พระเจ้าตรัสรู้จึงบอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา นะครับนี่คือประเด็นหนึ่งที่ถามเรื่องธรรมะคู่ ข้อที่5ท่านก็ว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ ท่านใช้คำเปยยานใหญ่ในข้อความเหมือนกับทางบน จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย เพราะวิญญาณดับลงทุกจึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุรู้โทษนี้ว่าทุกเกิดขึ้นเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย เป็นผู้ปราศจากตัณหาดับกิเลสได้สิ้นเชิงแล้วเพราะวิญญาณระงับลง จำนั้นได้ไหมวิญญาณเกิดมันมีวิญญาณทิฏฐิ วิญญาณเกิดเนี่ยถ้าไม่มีที่ตั้งที่เกิดแห่งวิญญาณวิญญาณก็เกิดไม่ได้ นะไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณทิฏฐิวิญญาณเกิดขึ้นได้เพราะมีวิญญาณทิฏฐิ แต่ว่าวิญญาณจะตั้งอยู่ได้ไปเจริญไปบุญงอกงามได้ก็มีตัณหาเข้าไปร่วมด้วยหรือว่าความกำหนัดความเพลิดเพลินความยินดี ในอารมณ์นั้นๆนะ เพราะนั้นถ้าปราศจากตัณหาดับกิเลสได้สิ้นเชิงแล้วเพราะวิญญาณระงับลงนะวิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามไม่ได้ นะ ต่อมาข้อที่6ที่บอกว่าภิกษุทั้งหลาย หากมีผู้ถามว่า เพื่อยานใหญ่นะข้อความเหมือนกันกับข้างบนควรตอบเขาว่ามีอย่างนี้คือการพิจารณาเห็นหนึ่งหนึ่งว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะผัสสะเป็นปัจจัย นี่เป็นคู่ที่หนึ่ง เห็นไหมท่านไล่ปฏิจจสมุปบาทมาเนี่ยคนใดเป็นผู้ฉลาดในปฏิจจสมุปบาทก็จับหลักได้ นะ การพิจารณาเห็นหนึ่งว่าเพราะผัสสะนั่นเองดับลงโดยการคลายกิเลสได้หมด ทุกข์จึงเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไปนี่เป็นคู่ที่สอง นะทวยตานุปัสสนาคู่ที่สอง ในข้อที่6ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมแยกออกเป็นสองคู่โดยชอบเนืองๆอย่างนี้ และอื่นๆนี่คือปริยัติใหญ่นะ จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ชนทั้งหลายผู้ถูกผัสสะครอบงำแล้ว แล่นไปตามกระแสตัณหาในภพ กระแสนี้คือกระแสตัณหาในภพดำเนินไปผิดทาง ย่อมห่างไกลจากความสิ้นสังโยชน์ ส่วนชนทั้งหลายผู้กำหนดรู้ผัสสะ จนทั่วถึงแล้วยินดีในธรรมเป็นที่สงบระงับได้ด้วยปัญญา ย่อมเป็นผู้ปราศจากตัณหาดับกิเลสลงได้สิ้นเชิง เพราะรู้ยิ่งถึงผัสสะ เนี่ยตรงนี้ จำได้ไหมว่าผัสสะเป็นส่วนสุดด้านหนึ่งเหตุเกิดผัสสะส่วนเป็นส่วนสุดด้านหนึ่งความดับผัสสะอยู่ท่ามกลางตัณหาเป็นเครื่องรวยรัด เพราะตัณหาเกิด เพราะเหตุเกิดของผัสสะและความดับแห่งผัสสะ อะไรตรงนี้อยู่ในพระสูตรในมัชฌิมะในมัชเชสูตรนี่ก็พูดถึงเรื่องนี้แหละ อยู่เชื่อมโยงกันไปหมด อันนี้ก็ คู่ที่6เนี่ยท่านก็พูดถึงเกิดเพราะผัสสะว่าทุกข์ทั้งหมด ทุกอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งทุกนั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะผัสสะเป็นปัจจัย คำว่าผัสสะเป็นปัจจัยหมายถึงผัสสะที่สัมปยุตด้วยอภิสังขารวิญญาณเป็นปัจจัย อภิสังขารวิญญาณหมายความไงวิญญาณที่เกิดขึ้นเพราะเกิดจากการปรุงแต่งของ อภิสังขารนี้แปลว่าปรุงแต่ง ผัสสะที่เกิดจากการปรุง ด้วยสัมปยุตตธรรม อันนี้เป็นความละเอียดของสภาพธรรมที่เกิดร่วมกันกับวิญญาณ
คนผู้ชายไม่กล้า เขาให้ไปพูดหน้าห้องนี้ทำไมไอ้สัตว์เจ้าเข้า สัตว์แข้งขาสั่น ไปทำไม